สำหรับตอนนี้เราจะมาดูการทำแบบฟอร์มบันทึกเวลาเข้าออกและคำนวณเวลาทำงาน บนโปรแกรม LibreOffice Calc กันนะครับ โดยผมได้ทำการเตรียมแบบฟอร์มบันทึกเวลาเข้าออกเอาไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ทางด้านหน้านะครับก็จะมีช่องให้กรอกนะครับเป็นวันที่และเวลาเข้าออก ส่วนตรงกลางนะครับเราจะเขียนสูตรเพื่อคำนวณส่วนต่างระหว่างเวลาเข้าออก เวลาทำงานจริงนะครับเป็นรายชั่วโมง รายนาที และเลขฐาน สิบ นะครับเพื่อใช้เป็นตัวเลขในการคำนวณค่าแรงต่อไป ส่วนทางด้านหลังนะครับก็จะมีค่าแรงรายชั่วโมงให้เราสามารถทำการเปลี่ยนค่าได้ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นช่องค่าแรงรวมในลักษณะแบบนี้ ทำการลบข้อมูลออกนะครับเพื่อที่จะทำให้ดูใหม่ หลังจากนั้นทำการคลิกที่ช่องวันที่ จากนั้นทำการใส่วันที่ลงไป โดยรูปแบบแล้วนะครับก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบ สแลช เดือน สิบสอง สแลช สองศูนย์หนึ่งสอง ถ้าเราไม่ชอบใจรูปแบบนี้เราสามารถทำการเปลี่ยนได้นะครับทำการคลิกขวาลงไป เลือกใช้คำสั่ง Format Cell คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Format Cell ขึ้นมาลักษณะแบบนี้ ในแท็บตัวแรก Number นะครับ ให้เราเลือก Category นะครับมาที่ Date ในช่องของ Format นะครับทำการเลือกรูปแบบตามต้องการ ผมขอเลือกเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับก็จะมีตัวอย่าง Format ของวันที่ให้เราดู เมื่อเสร็จแล้วนะครับให้เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่งโอเคคลิกลงไป เราก็จะได้รูปแบบนะครับของวันที่ตามต้องการในลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะครับผมขอทำการเลือกเซลล์สามตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นเซลล์ของเวลา เราจะทำการจัด Format โดยการคลิกขวาลงไป ให้ใช้คำสั่ง Format Cell อีกครั้งนะครับ คลิกลงไป ในส่วนของ Category นะครับให้เลือกมาที่ Time แล้วเลือก Format ของเวลาตามต้องการ ผมขอเลือกเป็นชั่วโมงแล้วก็นาทีในลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่งโอเค เสร็จแล้วให้เราทำการกรอกเวลาเข้าออกลงไปนะครับ โดย Format ก็จะเป็นชั่วโมง colon แล้วก็นาที เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการเลื่อนเซลล์มาที่ช่องเวลาเข้าออก แล้วป้อนสูตรการคำนวณลงไป ทำการเขียนสูตรว่าเท่ากับ ซี ห้า ลบ บี ห้า ก็คือช่องเวลาออกลบเวลาเข้านั่นเอง ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น เก้า ชั่วโมง สามสิบ นาทีในลักษณะแบบนี้ ในช่องนี้ก็จะเป็นการคำนวณเวลาการทำงานจริงนะครับ เป็นชั่วโมงออกมา โดยเราจะเขียนสูตรว่าเท่ากับ how วงเล็บ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในการดึงเฉพาะค่าชั่วโมงออกมา ส่วน ดี ห้า ในวงเล็บก็จะเป็นช่องเซลล์เวลาเข้าออก ส่วนลบหนึ่งก็จะเป็นการหักพักกลางวัน หนึ่ง ชั่วโมง เราก็จะได้ผลลัพธ์นะครับ ก็คือ แปด ชั่วโมงในลักษณะแบบนี้ ส่วนในช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นการดึงเอาค่านาทีออกมา ให้เขียนสูตรว่าเท่ากับ minute วงเล็บ ห้า ในลักษณะแบบนี้ เราก็จะได้ค่าเป็นเลข สามสิบ ออกมา ในช่องเวลาทำงานฐาน สิบ เราจะเขียนสูตรว่าเท่ากับ อี ห้า บวกด้วย เอฟ ห้า หารด้วย หกสิบ ก็คือเอาชั่วโมงมาบวกด้วยนาทีหารด้วย หกสิบ เพื่อแปลงเป็นเลขฐาน สิบ นั่นเอง ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น แปดจุดห้า ชั่วโมงในลักษณะแบบนี้ ส่วนในช่องนี้นะครับ เราจะอ้างอิงถึงค่าแรง สามสิบห้า บาทด้านบนนะครับ ให้เขียนสูตรว่าเท่ากับ string h string สี่ ส่วนค่า string ที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นการล็อก row ล็อกคอลัมน์ ไม่ให้เซลล์ขยับเมื่อทำการ Copy นั่นเอง เราก็จะได้ค่าเป็น สามสิบห้า บาทในลักษณะแบบนี้ ส่วนคอลัมน์สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นค่าแรงรวม ให้เราเขียนสูตรว่าเท่ากับ จี ห้า คูณด้วย เอช ห้า ก็คือเวลาทำงานฐาน สิบ คูณด้วยค่าแรงรายชั่วโมงนั่นเอง เราก็จะได้ผลลัพธ์เป็น สองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นผมขอทำการเลือกเซลล์นะครับ เพื่อที่จะทำการใส่สีพื้นหลัง เพื่อให้รู้ว่าส่วนนี้นะครับ เราได้ทำการเขียนสูตรลงไป เลือกเครื่องมือใส่ Background Color ด้านบนนะครับ คลิกลงไป ใส่สีตามต้องการ ผมขอเลือกเป็นสีเทา คลิกลงไป เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะเสร็จแล้วหนึ่งบรรทัด จากนั้นให้เราทำการ Copy บรรทัดลงมาทำการเลื่อนเมาส์ไปที่ส่วนหัวของบรรทัดที่ห้า คลิกลงไป บรรทัดที่ห้าก็จะถูก select ขึ้นมาลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วให้เราใช้เครื่องมือคำสั่ง Copy ด้านบน คลิกลงไป ให้สังเกตว่าบรรทัดที่ห้าก็จะมีเส้นปะปรากฏขึ้น จากนั้นให้เราทำการเลือกช่วงเซลล์ที่เราจะทำการเพสจากตัวอย่างนี้ผมเลือกไว้ที่ เอ หก กับ เอ เจ็ด เสร็จแล้วใช้เครื่องมือคำสั่งเพจด้านบนคลิกลงไป เราก็จะได้บรรทัดที่หก กับบรรทัดที่เจ็ด เหมือนกับบรรทัดที่ห้า ปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ จากนั้นให้เราทำการเปลี่ยนวันที่และเวลาเข้าออกของบรรทัดที่หก และบรรทัดที่เจ็ด ให้สังเกตว่าช่องเซลล์ด้านหลังนะครับ ก็จะถูกคำนวณใหม่ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นเพื่อความสวยงามให้เราทำการใส่เส้นตารางลงไปทำการเลือกช่วงเซลล์ที่เราจะทำการใส่เส้นตาราง ให้เราใช้เครื่องมือ border ทางด้านบน หลังจากนั้นทำการเลือกแบบของ border ตามต้องการ ผมขอเลือกเป็นแบบนี้นะครับ คลิกลงไป เพียงแค่นี้นะครับ ก็เสร็จขั้นตอนนะครับของการสร้างแบบฟอร์มบันทึกเวลาเข้าออก ลองนำไปใช้ดูนะครับ